ตญาโน ธัมโมโลกุตโรวโร สังอุปัทวาอันตรายา จะนัสสันตุ สัพพะโสตถีภวันตุเม พระอาทิตย์จะมัสมิงจะพุทธคุณัง จะธัมมคุณังจะสังฆคุณัง สัพพทุกขังสัพพะพยังสัพพะโรคัง วิวัชเยสัพพะราภังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพยังสัพพะโรคัง วิวัชเยจะสังฆคุณังสัพพะคุณังสัพพะรา สัพพะพยังสัพพะโรคัง รังปุญญเขตังโลกัสสาติ รูเป สิริคิขรัตเตจันตริเควิมาเน เทวาชรภาลังติเกยังมุนิระวจสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา ปาชิมัสมิงวิรูปโค หลังจากท่านประธานและแขกผู้เกียรติได้ปักธูปหางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเรียนเชิญท่านประธานได้โปรยข้าวตอกดอกไม้เป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ ข้าวตอกดอกไม้ขอเรียนเชิญครับ อิมัสมิง ทิสาภาเค สันติภุมมา จะมา อนุรักขันตุ สัมปันนัง โภชนัง เทวา สัพพะ โทสัง